ท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิต สนทนากับศาสตราจารย์ดร.เอนก เหล่าธรรมทัศน์ ในช่วงนี้พูดคุยกันเรื่องของการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ผมเรียนกับอาจารย์เอนกไว้ในช่วงท้ายเมื่อสักครู่เนี่ย ผมได้ทราบว่า มหาวิทยาลัยรังสิตเองก็มีกิจกรรมที่ถือว่าเป็นการสนับสนุน และผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะขยายผมคิดว่าวิชาการสถาบันต่างๆน่าจะมีบทบาทกับสังคมที่ตรงไปตรงมา มากกว่าแค่สอนหนังสือนะอาจารย์
ก็จริงๆก็อุดมคติของมหาวิทยาลัยก็คือการอะไรการบริการสังคม
ครับ
นะ ซึ่ง ผมอยู่ที่ม.รังสิตนี่นะฮะก็ ทำอะไรที่เกี่ยวกับท้องถิ่นนะฮะ
ฮะ
เกี่ยวกับเมืองอยู่
ครับ
เรียกกันว่าศูนย์ศึกษา มหานครและเมืองศูนย์ศึกษาและพัฒนามหานครและเมืองเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ให้รางวัล กับเมืองดีเด่นนะ
ฮะ
เมืองดีเด่นเมืองในที่นี้ก็หมายถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะเป็นเทศบาล
ครับ
ปีกลายเราก็ให้ ปี2 ปีก่อนเราก็ให้รางวัลเมืองน่าน
ฮะฮะ
นะครับเป็นเมืองดีเด่นทางศิลปวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็มีเมืองสตูลที่ได้เป็นเมืองดีเด่นด้านปลอดอาชญากรรม นะครับแล้วก็ แกลงระยองได้เป็นเมืองดีเด่นด้านศิลปด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
แล้วปีนี้เนี่ยเราให้รางวัลเดียวคือรางวัลเมืองดีเด่นทางศิลปวัฒนธรรมเราให้เมืองพิมายนะครับ
ฮะ
มันพูดแล้วมันก็เหมือนกับ เอ๊ะมันก็มีอะไรอ่ะมันก็เหมือนที่เขาให้กันมาถูกไหมฮะแต่ว่า เราไปทำเนี่ยเราถึงได้รู้สึกว่า ท้องถิ่นเนี่ยเขาขาดความภูมิใจในตัวเองมากนะคุณชาญวุฒิครับ
ฮะ ฮะ
พอเรามาให้รางวัลเขาเนี่ยนะครับเขาภูมิใจเหลือเกินนะครับเขาเรียกว่า เราเนี่ย คนไทยถูกสอนให้ ภูมิใจเฉพาะชาติ แต่ว่าความภูมิใจในท้องถิ่นเนี่ยมันไม่มีมันต้องมาสร้างกันขึ้นมาใหม่
วัฒนธรรมก็ถูกกลืนไป
วัฒนธรรมก็ถูกกลืนไปหมดนะครับ
ฮะ
คนน่านเนี่ยนะครับเดิมเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเป็นพวก ห่างไกลความเจริญ นะครับแล้วก็ เป็นแบบโบราณนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย เขาเปลี่ยนความคิดว่าเขาเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยที่ไม่เหมือนส่วนอื่นๆนะครับ
ฮะ
เขาดีใจเหลือเกินที่เขาไม่เปลี่ยนเป็นทุนนิยมไม่เปลี่ยนเป็น สมัยใหม่จนเกินไปเขายังเก็บของเก่าๆได้
ฮะ
แล้วถ้าคุณอยากจะมาเที่ยวเมืองน่านเนี่ยคุณต้องมาเรียนรู้จากเราด้วยนะไม่ใช่มาทำให้วัฒนธรรมเราเสียอย่างเดียว
ต้องสอนให้แต่เด็กไหมอาจารย์
ต้องสอนตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าคนเมืองน่านเนี่ยเขามีวัฒนธรรมในการภูมิใจในท้องถิ่นเนี่ยนะครับแล้วมาบวกกับที่
ฮะ ครับ
หลายๆฝ่ายรวมทั้งเราด้วยเนี่ยที่ไปส่งเสริมเขาไปเชิดชูเขาขึ้นมาเนี่ย
ฮะ ฮะฮะ
เขารู้สึกว่าอันนี้เป็นกำลังสำคัญมากนะเขาภูมิใจเหลือเกิน แต่เมืองน่านเนี่ยยังไม่ชัดเท่ากับเมืองพิมายนะเพราะเมืองพิมายเนี่ย
ฮะ
ผมไป พิจารณาแล้วไปให้รางวัลเนี่ย
ครับ
ผมก็ไปศึกษาแล้วผมก็ตื่นเต้นแทนเขาก่อนว่าพิมายเนี่ยมันเป็นเมืองต้นแบบของนครวัดนครธม
โอ้
<laughs> แล้วก็กษัตริย์พิมายเนี่ยนะครับกลายไปเป็นกษัตริย์ที่ไปสร้างนครวัดนครธม
ฮะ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 
นะครับเพราะฉะนั้นพิมายเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมของเขมรทั้งหมดเลยก็ว่าได้
โอ้
แต่ทีนี้เราก็ไปติดกันแต่เพียงว่าถ้าไปเชิดชูเรื่องเขมรมากพิมายก็จะกลายเป็นเขมรไปแต่อันนี้เป็นความคิดที่ผิด
อืม
นะครับที่จริงแล้วเราจะต้องบอกว่าอารยธรรมร่วมกันเนี่ยนะของคนในแถบนั้นนี่นะมันเริ่มที่พิมายและจากพิมายเนี่ยนะมันก็ขยายไปแล้วก็กลายเป็นนครวัดนครธม
ครับ เขายังรักษาไว้ได้เยอะเหรออาจารย์
เขายังรักษาไว้ได้เยอะเพราะว่าตัวปราสาทพิมายเนี่ยมันยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับแล้วก็การดูแลการซ่อมแซมอะไรเนี่ยนะครับโดยกรมศิลปากรในพระ
ครับ
อุปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพรัตน์อะไรเนี่ยเขาทำได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็
ครับ
การท่องเที่ยวก็ไปจัดงาน พิมายนะครับงานเขาเรียกงานอะไรงานประจำปีของพิมายเนี่ยมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอะไรแบบที่เป็นอะไรอารยธรรมขอมนะครับแต่ผมต้องย้ำอันนี้ว่าอารยธรรมขอมอันนี้พูดภาษาไทยไตลาวของเรานะครับมันไม่ได้เป็นขอมที่เป็นเขมร
ฮะ ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันสามารถจะภูมิใจได้นะครับแล้ว
ฮะ
มันจะทำให้พิมายเนี่ยมีความสำคัญยิ่งกว่าเป็นแค่เพียงอำเภออำเภอหนึ่ง หรือว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมันเล็กเหลือเกินนะครับแต่ว่าพอผม
ฮะฮะ
พยายามชี้เขาเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นต้นทานของอารยธรรมใหญ่เลยนะคืออารยธรรมเขมรเนี่ยซึ่งตอนทีหลังเนี่ยไทยเราก็ได้รับอะไรจากอารยธรรมเขมรเยอะแยะเลยนะ
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเขาควรจะภูมิใจนะครับ เขาก็ยังผมคิดว่านะก็ยังงงๆเพราะว่าไอ้พื้นฐานการศึกษาที่มีเนี่ยมันไม่เอื้อให้เขาคิดแบบนั้นได้เขาก็จะคิดแต่ว่าพิมายเป็นอำเภอยังไม่ได้เป็นจังหวัดเลยแล้วก็พิมายอยู่ไกลพิมายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโคราชแล้วก็โคราชถึงเป็นส่วนหนึ่งของไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนสำคัญมันต้องอยู่ที่ส่วนกลางแล้วก็ค่อยมาที่จังหวัดและจากนั้นมันถึงมาที่อำเภอ
ครับ
<laughs> อะไรแบบนี้นะ
ฮะฮะฮะ
ผมก็พยายามชี้ให้เขา เห็นแบบนั้นผมคิดว่าคนจำนวนหนึ่งตื่นเต้น
ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีข้อห่วงกังวลจนถึงข้อปฏิเสธเลยก็ว่าได้อย่างเช่น ถ้าปล่อยให้เลือกกันเองก็ได้มาเฟียได้เจ้าพ่อมาปกครอง หรือว่า จะแยกตัวเองออกจากส่วนกลางก็ยังเป็นปัญหาความมั่นคงที่ยังเป็นประเด็นอยู่ใช่ไหมอาจารย์ที่เขาว่ากันเนี่ย
ใช่ ใช่ มันก็ถ้ามองแบบ ไม่มองโลกในแง่ร้ายเกินไปก็เอายอมรับได้นะครับคือมันก็คงต้องมีความกังวลอย่างนี้
ฮะ
แต่หมายความว่าการ ทดลองทำอะไรใหม่ๆมันก็คงจะต้องเดินหน้าไป
ฮะ
นะครับแล้วก็พูดเพื่อให้ทุกคนสบายใจนะผมคิดว่า ผมเนี่ยเป็นส่วนคนส่วนหนึ่งของการกระจายอำนาจนะครับคุณชาญวิทย์ครับผมทำเรื่องกระจายอำนาจเนี่ยเป็นคนเขียนแผนการกระจายอำนาจแผนที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะฮะฮะ
มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เฝ้าดูมาตลอด10 กว่าปีเนี่ยผมก็คิดว่าท้องถิ่นเรามันดีขึ้น
ฮะฮะ
นายกเทศมนตรีของเราส่วนใหญ่ใช้ได้นายกอบจของเราส่วนใหญ่ใช้ได้นะครับนายกอบตของเราส่วนใหญ่กำลังก้าวหน้าทีเดียว
ตอนแรกบอกว่าเป็นผู้รับเหมามาเป็นกัน
ตอนแรกบอกเป็นผู้รับเหมาแล้วไม่มีความคิดอะไรแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพอไปดูสิครับพิมายเขาก็พยายามทำเมืองพิมายให้ดี
<laughs> ครับ
นะครับ นายกอบจนายกเทศมนตรีเชียงรายทำการศึกษาเนี่ยนะครับ ในเขตเทศบาลเมืองเทศบาลนครเชียงรายแล้วก็ในเขตจังหวัดเชียงรายเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีไม่แพ้กระทรวงศึกษาธิการบางคนบอกว่าเขาทำดีกว่ากระทรวงซะด้วยซ้ำ
ครับ ฮะ
นะครับทำไมเขาถึงทุ่ม ป่าตองภูเก็ตก็เหมือนกันนายกเทศมนตรีสนับสนุนการศึกษาไบลิงกัวพูดสองภาษาที่ป่าตองมากผมก็ไปถามว่าทำไมถึงทุ่มเทเขาบอกว่าเอาก็มันเป็นลูกหลานของเราเอง
ฮะ
ถ้าลูกหลานเราไม่ฉลาดลูกหลานเราพูดได้แค่ภาษาเดียวมันก็เสียเปรียบคนอื่น
ฮะ
หมายความว่ามันเป็นการจัดการศึกษาแบบที่ตระหนักตลอดเวลาว่าเป็นการจัดการศึกษาให้คนของเราเอง มันไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องของครูผู้บริหารการศึกษาที่ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็จบ แต่นี่มันเป็นอะไรที่มันโยงไปถึงความเป็นของเราเองเนี่ย
ฮะ
นะก็วกกลับไปที่ผมพูดในตอนต้นว่า self government เนี่ยหรือการปกครองตนเองเนี่ยนะครับมันประชาธิปไตยเนี่ยนะถ้ามันจะปฏิรูปได้เนี่ยมันต้องทำให้กลายเป็นระบอบที่ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นของเราเองอะ
ฮะฮะ
ใช่ไหมมันเป็นของเราเองเราเจ็บเราร้อนถ้าเราไม่พอใจเราก็ออกมาสู้แต่ว่าถ้าในยามปกติเราก็ช่วยกันพัฒนาเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของบ้านเมืองบ้านเมืองในที่นี้ก็อาจจะเป็นบ้านเมืองที่ระดับชาติก็ได้แต่อาจจะหมายถึงชุมชนก็ได้แต่อาจจะหมายถึงท้องถิ่นก็ได้
ฮะ ฮะฮะ
ถูกไหมครับถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยประชาธิปไตยมันก็จะยั่งยืน
คนเมืองอ่ะ พิทักษ์รักษา อยากจะให้ชุมชนและท้องถิ่นเจริญเนี่ยน้อยไปหรือเปล่าเพราะว่า ชุมชนเมืองมันทำลาย ภาวะแบบนั้นหรือเปล่าอาจารย์
ก็จริงก็จริงคือเราสร้างเมืองกันเนี่ยครับเราสร้างด้วยถนนเราสร้างด้วยสายไฟฟ้าเราสร้างด้วยตึก
ฮะ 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 ครับ ฮะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าเราสร้างทางจิตใจเนี่ยเราสร้างช้ามันตามไม่ค่อยทันนะครับ
ฮะฮะ
คนเนี่ยเขามีความเป็นชุมชนตอนที่เขาอยู่เป็นหมู่บ้านแต่พอเขามาเป็นเมืองปุ๊บเขาแตกสานซ่านเซนอยู่กันเป็น
ครับ
บ้านใครบ้านมันไปเสียหมดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการสร้างท้องถิ่นสร้างเมืองเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่จะต้องสร้างให้คนมันอินกับท้องถิ่นให้กับอินกับเมืองให้มากขึ้นให้รักให้ภูมิใจให้หวงแหน
ฮะ
นะครับอันนี้คุณชาญวิทย์ก็คงเห็นด้วยกับผมว่าเราไปในเมืองเราไปในท้องถิ่นต่างๆเราไม่ค่อยเห็นอะไรที่เป็นท้องถิ่นมากนักมันจะคล้ายๆกันไปหมดทุกที่
ฮะ
<laughs> แล้วพอเราไปดู ผ่านไปเรายกมือไหว้รูปปั้นอนุสาวรีย์อะไรนะครับก็เป็นรูปปั้นอนุสาวรีย์ของวีรกษัตริย์วีรสตรีวีระอะไรซึ่งเป็นของส่วนกลางเท่านั้นนะแต่ว่ามาเกี่ยวอะไรกับที่ท้องถิ่นนั้นบ้างแค่นั้นเอง
ฮะ
แต่เราไม่ค่อยรู้ว่าใครที่เป็นคนท้องถิ่นที่เก่งที่สร้างท้องถิ่นที่อะไรเราไม่ค่อยรู้ เราไม่ค่อยรู้เราไม่ได้สนใจนะครับงั้นมันก็จะโยงมาถึงว่าประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์ชาติหมด
ฮะฮะ ฮะ
มันไม่มีประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
ครับ
นะครับเมื่อไม่มีประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยมันก็จะสร้างท้องถิ่นนิยมไม่ได้ นะครับผมย้ำตรงนี้นะครับเราทำชาติได้เพราะเรามีชาตินิยม
ฮะ
ชาตินิยมเรามีได้เพราะเรามีประวัติศาสตร์ชาติ
ฮะ
เรามีความทรงจำเรามีน้ำตาเรามีรอยยิ้มเรามีความชื่นใจในชาติของเราจากประวัติศาสตร์เนี่ยเราถึงมีชาตินิยมได้เมื่อเราทำมีชาตินิยมได้เราก็สร้างชาติได้
ครับ
คราวนี้ท้องถิ่นก็เหมือนกันมันจะทำท้องถิ่นได้เนี่ยมันจะต้องมีท้องถิ่นนิยมท้องถิ่นนิยมมันจะเกิดขึ้นได้มันจะต้องมีประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น
ครับ
ซึ่งประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นนี่จะต้องทำให้ท้องถิ่นรักและภูมิใจในท้องถิ่นของตนเองได้
อาจารย์ครับเราจะใช้ความคิดพัฒนาการอย่างที่อาจารย์ศึกษาและนำเสนอเรื่องบูรพาภิวัตน์ มาสนับสนุนเรื่องการกระจายอำนาจเรื่องชุมชนเรื่องท้องถิ่นได้ไหม
ก็ได้ครับเพราะบูรพาภิวัตน์มันหมายความว่าความเจริญเนี่ยนะมันจะมาทางชายแดนมากขึ้น
ฮ่าฮ่าฮ่า
จะมาทางภูมิภาคมากขึ้น
ฮะ
เพราะว่าชายแดนของเราภูมิภาคของเรามันจะต่อเชื่อมกับประเทศที่สำคัญสำคัญแล้วก็เป็น
ครับ
ศูนย์กลางการเจริญเติบโตมากนะฮะ
ฮ่าฮะ
โดยเฉพาะที่อยู่ไกลไปนิดหนึ่งคือจีนกับอินเดียเนี่ยนะครับแต่ที่อยู่ติดเราเลยเนี่ยนะพม่าอย่างนี้นะครับมันก็กำลังเจริญมากนะครับพม่านี่เศรษฐกิจโตตั้ง
ฮะ
เท่าไหร่อ่ะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 12-13% นะครับ
ครับ
ลาวเศรษฐกิจโต 6-7% นะครับเวียดนามเศรษฐกิจโต 7% นะครับแล้วก็ เขมรเศรษฐกิจโต 8% แล้วก็หมายความว่าโอกาสเนี่ยมันจะมาจาก ส่วนที่อยู่ไกลจากกรุงเทพมันจะมาจากส่วนที่มันอยู่ติดชายแดน
ครับ ฮ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา ให้ท้องถิ่นมีบทบาทให้ท้องถิ่นมีความสัมพันธ์นะฮะในทางเศรษฐกิจกับ ประเทศเพื่อนบ้านให้มากเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ ทั้งท้องถิ่นเองทั้งบ้านเมืองเนี่ยเจริญขึ้น
ครับ
อันนี้ก็หมายถึงว่าเราต้องมีตัวแบบในการคิดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการพัฒนาใหม่
ฮ่า ฮ่าฮ่า ครับ
ไอ้แบบของเราเดิมเนี่ยความเจริญมันอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็วัดกันไปเป็นเส้นตรงถ้าไอ้ไหนที่มันไกลที่สุดมันก็ล้าหลังที่สุดเช่นเชียงรายไกลปืนเที่ยงแต่ว่าพอโลกมันเปลี่ยนเนี่ยมันกลายเป็นความเจริญมันไม่ได้มาผุดที่กรุงเทพแต่มันจะเข้ามาจากชายแดน
ไกลปืนเที่ยง ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอีสานกับเหนือเนี่ยถ้าทำให้ดีนะครับอีสานกับเหนือจะเป็น
ครับ
จุดที่เชื่อมโยงเข้ากับประเทศเพื่อนบ้านที่ล้วนแต่กำลังเติบโตเร็วกว่าประเทศไทยทั้งสิ้น
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับ แล้วก็ภาคใต้นะครับภาคใต้ก็จะใกล้กับ ช่องแคบมะละกามากนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้คงไม่มีเวลาที่จะบอกว่ามันหมายถึงอะไรแต่ว่ามันเป็นบริเวณที่มีการขนส่งทางทะเลเนี่ยมากที่สุดในโลกเวลานี้มากกว่าสุเอซมากกว่าปานามา
ฮ่าฮ่า ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันความเจริญในอนาคตเนี่ยมันจะมาจากชายแดนนะครับมาจากภูมิภาคมาจากท้องถิ่นให้มากขึ้นเราจำเป็นที่จะต้องทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในทางเศรษฐกิจได้
ครับ ผมฟังจากอาจารย์เอนกแล้วเนี่ยความสำคัญจะทำได้พูดมาตั้งแต่เรื่องของ อำนาจการเข้าสู่อำนาจจนมาถึงเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นการกระจายอำนาจ อันดับแรกดูจะอยู่ที่ความคิดนะอาจารย์
อยู่ที่ความคิด
นะฮะ
อยู่ที่ความคิดอยู่ที่ สติปัญญาอยู่ที่ การเห็นภาพเห็น
ฮะ
กระบวนทัศน์อะไรที่มันต่างมาจากเดิม
ฮะฮะ
คุณชาญวิทย์ครับที่ความคิดผมเนี่ยโดยที่ผมก็เพิ่งจะรู้ตัวนะครับมันต่อกันไปหมด
ครับ ใช่
แล้วมันก็ล้วนแต่เรียกร้องให้มองอะไรใหม่
ใช่ ฮะ
นะครับ ตรงนี้มันก็ ต้องอาศัยหลายๆคนมาร่วม
ครับ
นะครับลำพังแต่ที่ผมคิดเนี่ยแต่ว่าหน้าที่ของผมในฐานะชาวมหาลัยผมก็คงต้องนำเสนอ
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของกระบวนการอะไรต่างๆที่จะมารับลูกไปทำนะครับ
และ จากที่เราพิจารณาจากการชุมนุมการตื่นตัวทางการเมืองก็เป็นความหวังนะอาจารย์
เป็นความหวัง
ที่จะต่อเนื่องได้
ก็ผมคิดอย่างนี้ครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
เรา พูดเรื่องแบบที่ผมพูดเนี่ย
ครับ
ไม่มีคนฟัง แต่ตอนนี้นะเขากำลังอยากจะฟังเรื่องแบบที่ผมพูดนะครับผมก็ดีใจ
ฮะฮะ ฮะ
คุณชาญวิทย์ชวนมาออกอากาศผมถึงได้รีบมานะครับ <laughs> แล้วก็พบว่ามันสนุกตรงที่ว่าไอ้ที่ผมเรียนมานี่นะครับมันใช้อะไรกับเรื่องที่เป็นจริงเวลานี้ได้น้อยมากถ้าผมไม่เรียนเพิ่มเติมผมไม่เป็นนักเรียนน้อยนะครับผมไม่มีทางเข้าใจไอ้ที่มันเกิดขึ้นเวลานี้เลย
ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็ตอนเราเด็กๆเราบอกว่ามวลชนวีรชนคือวีรชนที่แท้จริง
วีชนที่แท้จริง
มวลชนคือผู้สร้างประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับมันจริงแฮะ
ฮะฮะ ครับ
มันเราที่เป็นนักเรียนน้อยจริงๆ
ใช่เลยใช่ไหมอาจารย์ ฮ่าฮ่า
แล้วก็หลายครั้งเราโง่เขลาเราอ่อนหัดมันก็เรื่องจริง
ฮ่าฮ่าฮ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็วกกลับมาที่ผมพูดในตอนต้นที่คุณชาญวิทย์มาคุยกับผมตั้งแต่ครั้งแรกนะผมว่า
ครับ
เราต้องไม่ดูเบานะฮะเราต้องไม่ดูเบามวลมหาชนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสีแดงไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกปปสอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องไม่ดูเบา
ฮะ
อันที่สองเนี่ยเราต้องไม่ใช้แต่ความรู้ชุดเดิมหมดอันที่สามเนี่ยเราอย่าเอาเรื่องต่างๆมาต่อกันเร็วเกินไปนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากมองแบบนี้มันก็จะเห็นอะไรใหม่ๆแปลกๆน่าคิดนะครับแล้วก็เราก็จะไม่ตัน
ครับ
แต่ถ้าเราไปอิงอยู่กับเรื่องเก่ามากเนี่ยนะครับมันทุกอย่างมันก็เป็นอะไรเป็นอวตารของเรื่องเก่านะ <laughs> มันก็ไม่เกิดอะไร
ครับผมต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เอนกเป็นอย่างยิ่งเลยครับขอบพระคุณมากครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับคำที่ผม ชอบใจมากนะครับเป็นคำที่อาจารย์เอนกและผม ได้ยินได้รับรู้มาตั้งแต่สมัยเป็นนิสิตจุฬาด้วยซ้ำ ผมก็อยากจะปิดท้าย ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตวันนี้ด้วยคำที่ว่า มวลชนคือวีรชนที่แท้จริง ขอบคุณมากครับ